แอะฮะเมื่อรับชมคลิปของผมแล้วก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย และกระผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วย เนอะ
สวัสดีมากมายเดชสหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับเกมปลูกผักในตำนานภาครีเมคนะครับ วันนี้ก็ผมก็ข้ามมาวันที่2ฤดูหนาวเลยนะครับ ก็เข้าฤดูหนาวเรียบร้อยแล้ว พอดีวันนี้นะครับก็เป็นวันเกิดน้องเจนด้วย ผมก็เลยจะเอาของขวัญไปให้เธอซะหน่อยนะครับ ก็ที่จริงหัวใจเธอก็ขึ้นสีส้มแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะจีบเธอไปเรื่อยนะครับ แต่ผมก็อาจจะยังไม่รีบแต่งงานมากนัก นะครับ แล้วก็ พอวันที่ 30 เดือนที่แล้วนะครับ ก็เป็นวันอะไรอ่ะเป็นวัน Pumpkin Jacoby นะครับ หรือว่าเป็นวันฮาโลวีนนะครับฮาโลวีนในโลกความจริง ก็จะมีเด็กๆมาขอขนมนะครับ แต่พอดีผมก็ลืมเตรียมขนมให้ ก็เลยไม่ได้ให้อะไร เด็กๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะมันแค่เป็นอีเวนต์เล็กๆ ที่จะเพิ่มค่าความสามารถให้เด็กๆเท่านั้นเอง แล้วก็น้องโปโปลินะครับ ถ้าเกิดใครจีบน้องโปโปลิ วันที่ 6 วันเกิดเกรนะครับ แต่ว่ากว่าจะถึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวก่อนเผื่อวันนี้จะไปหาน้องเจนก่อนนะครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้หิมะตกเฉยๆครับหิมะตกธรรมดา แต่ก็ไม่เป็นไรพอตอนนี้ปลูกพืชไม่ได้แล้วนะครับ ต้องเลี้ยงสัตว์อย่างเดียว โอเคครับ อันนี้ก็ดูเนี้ยอันนี้ผมซื้อมาจากแวนนะครับ เป็นเครื่องเล่นเทป เครื่องเล่นแผ่นเสียง แต่ตอนนี้ยังไม่มีแผ่นเสียงสักอัน แต่ไม่เป็นไร ไปดูข้างนอกก่อน อุ้ย อ้าวท่านนายกมีอะไรเนี่ย ฮูบิฉันมาให้เธอช่วยหน่อยนะ พอดีฉันได้ยินว่า เธอเนี่ยเป็นคนที่ดีมากๆและพร้อมจะช่วยเหลือคนอื่น และฉันคิดว่าเธอก็จะเป็นคนอย่างนั้นจริงๆ พอดี ฉันไปคุยกับท่านนายกคนอื่นน่ะ แล้วก็พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ถ้าให้เล่าง่ายๆนะก็ ฉันทำเพชรของเขาพังน่ะฉันก็เลยอยากจะหาอ๋อพอดี ก็คือประมาณว่าท่านนายกนะครับ ก็ไปทำ ของคนอื่นพังก็เลยให้เราไปหาของมาชดใช้ให้นะ อ๋อลองดูรับไปก่อนกันแล้วกัน โอ้ดีเลย ก็เขาจะมาถ้าหาของได้แล้วเขาจะมารับของตอน ทุ่มหนึ่งนะครับที่บ้านแล้วก็ออกจากบ้านตอนทุ่มหนึ่ง ก็ถ้าเกิดทำ quest นี้ก็น่าจะทำให้ลุงนายกเนี่ยสนิทกับเรามากขึ้นนะครับ แต่ว่า เพชรนี่ต้องหาที่ไหนครับเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน นางฟ้า ก็อาจจะส่งอ้อได้แวนเฟเวอร์มาอีกแล้ว เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าแวนไม่อยู่แวนเขาจะออกมาตอนวันอาทิตย์วันพุธเท่านั้น เอายังไงดีวะ อ่ะน้องสตรีม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปศึกษาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งว่าเพชรนี่ต้องหาจากที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง เอาละนะตัดก่อน โอเคครับก็ผมก็ไปศึกษามาแล้วนะครับว่าเพชรเนี่ยก็จะอยู่ในเหมืองนะครับ เป็นเหมืองกลางทะเลสาบนะครับก็เป็นเหมืองที่มีพวกแร่อัญมณีเยอะๆนะแต่มันจะอยู่ในชั้น10นะครับชั้น10แล้วก็ชั้น20 30แล้วก็ อันต่อไปก็น่าจะ70 90นะครับก็ผมคงไปไม่ถึงชั้นนั้นหรอก แต่เป็นว่านะครับเดี๋ยวผมจะลองลงชั้น10ดู ก็ไม่รู้ว่าจะได้เพชรไปฝากท่านนายกหรือเปล่า ดูนี่เนาะผมจ้างน้องคนแคะช่วงนี้นะครับผมจ้างน้องคนแคะมาดูแลสัตว์เลี้ยงแทนผมแล้วเพราะว่า งานก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็ดูสัตว์ว้านี่ครับ ฟาร์มผมขยายแล้วนะครับเล้าไก่ แล้วก็ ตอนนี้นะครับน้องสัตว์เราก็มีไก่หัวใจโอ้โหเดี๋ยว 10 ดวงแล้วครับเนี่ยมีตัว10 ดวงแล้ว10 หรือ 9เนี่ยเดี๋ยวผมนับก่อน เอา9ครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อย8ก็ถือว่าผ่านแล้ว ก็เดี๋ยวนะ ตัดขนไอ้นี่ก่อน ตัดขนนกกระต่ายก่อน ชับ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  เดี๋ยว คราวหน้านะครับผมก็จะหาทางสร้างไอ้เนี่ยไอ้เครื่องทำไหมพรมนะครับ จะได้เอาขนกระต่ายหรือไม่เอาขนแกะเนี่ยมาปั่นให้กลายเป็น ไอ้นี่นะครับไปกลายเป็นไหมพรมเพื่อจะได้ทำ quest ของป้าเอลินะครับเอ้ยไม่ใช่ป้าเอลิ ผมเขาเรียกว่าคุณยายแล้วกัน พี่เป็นคุณยายของเอลินะครับ เท่าที่ผมจะลงเหมืองนะครับผมคิดว่าต้องใช้พลังงานเยอะแน่เลยเพราะฉะนั้นผมขอเตรียมเสบียงก่อนนะครับ แต่ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เตรียมซื้อมาระดับหนึ่งแล้วครับแต่ไม่รู้มันจะพอเปล่าวันนี้วันอาทิตย์ซะด้วยสิ ครับผมขออนุญาตเตรียมเสบียงก่อนลงเหมืองนะ หรือว่าจะไปหาน้องเจนก่อนดี น้องเจนอยู่ไหนเนี่ยอยู่ป่าแถวนี้หรือเปล่า หรือเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูลานกว้างหน่อยนะครับเผื่อเจออีเวนต์ของคลิปหรือเปล่าไม่รู้นะจะเจอหรือเปล่า อ้าวไม่เจอแฮะหรือว่ายังไม่ครบกำหนดหรือเปล่า โอเคไม่เป็นไรยังมีเวลาลงเหมืองอีกตั้งเยอะเดี๋ยวขอหาน้องเจนก่อน หรือว่าน้องไปแวะตามร้านอะไรหรือเปล่า เพราะว่าดูเหมือนว่าน้องเจนเนี่ยเขาจะชอบมาแวะพวกร้านสัตว์นะครับ ไม่ร้านไก่ก็ร้านวัวนั่นแหละ วันนี้ร้านปิดโอเคแสดงว่าไม่อยู่นะ แหมพอจะให้ของขวัญหาตัวยากยาก เอ๊ะอยู่บ้านนี้หรือเปล่า ไม่อยู่แฮะ งั้นก็ลองไปดู ที่ประจำของเธอก็แล้วกันก็คือเต็นท์ของเธอนะครับ เธออยู่ที่เต็นท์ไหม เข้าไปข้างใน อ้าวไม่อยู่เฮ้ย เธอไปไหนวะ ตามข้อมูลอ่ะถ้าวันนี้เธอจะอยู่ที่เต็นท์นะ แต่ทำไมอ่ะนี่ไงอยู่นี่โอ้โถเอ้ยเมื่อกี้มาสงสัยเธอเพิ่งวาร์ปมา โอเคครับบอกผมก็ เอาช็อกโกแลตให้เธอสักหน่อย โอ้วันเกิดฉันขอบคุณมากนะแหม แต่หัวใจยังไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับแต่ว่าต้อง เพิ่มอีกหน่อยเอาละต่อไปก็ผมต้องลงเหมืองนะครับเพื่อไปหาเพชร ซึ่งต้องมันจะอยู่ในเหมืองชั้น10นะครับหรือไม่ก็20แล้วก็30 70แล้วก็90โอ้เยอะแยะเลยครับ ประมาณว่า ช่วง10แรกอะครับก็จะเป็น มีโอกาสเจอเพชรซึ่งโอกาสค่อนข้างจะน้อยด้วยสิ เอางั้นเดี๋ยวผมขอเตรียมเสบียงก่อน อาหารที่ทำได้ง่ายๆตอนนี้ก็คือ ขนมไหว้พระจันทร์ครับ ทำให้มันสูงสุดไปเลย confirm ทำได้อีกเปล่าวะ เอาได้อีกอันหนึ่งนะ แล้วก็ทำอะไรได้อีกเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ทำมันเผานะ เอาไปเยอะๆเลยเอาไปหมดกลุเลย โอเคแล้วทำสตูนะอ้าว ใช้มันหมดนี่แหละอ่ะ รู้วิธีทำเนยแล้ว อ่าฮะ แล้วก็ข้าวผัด อ้าวทำข้าวแกงกะหรี่ได้เฮ้ยอ้าว ข้าวห่อไข่ไข่ต้มโอเคโอ้โห จู่ๆเมนูขึ้นมาบานเลยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหผลจากการทำอาหารครับ โอเคอ๋อมีเสบียงพร้อมไว้กินนะครับเผื่อหิว โอเคมีอะไรได้อีกไหมเนี่ย ขอดูก่อนนะครับ โอเคข้าวแกงกะหรี่อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วทำมันซะเลย โอเคเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวขอ ไปอาบน้ำพุร้อนก่อนนะครับแล้วก็จะได้ ลงเหมืองกันเลย จุดมุ่งหมายต่อไปก็คือเหมืองกลางทะเลสาบนะครับเพื่อจะไปหา ไอ้แร่เพชรนะครับเพื่อจะให้ท่านนายก ซึ่งจะมาหาเราตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะครับก็แต่ก่อนอื่นเพื่อที่จะ เตรียมพร้อมเต็มที่ขอแช่น้ำร้อนก่อน ต่อไปก็คือการลงเหมือง เราจะเน้นลงชั้น10ก่อนนะอ้าวเฮ้ยขุดเจอเลยเว้ยเฮ้ย โอเคไม่เป็นไรขุดไปเรื่อยๆขุดเฉพาะตรงจุดที่มีโอกาสเจอเจออีกแล้ว ชั้น2แล้วนะครับ เจออีกแล้วเว้ยดูโคตรดีเลย โอเคแต่ตรงนี้เริ่มตันแล้วเพราะฉะนั้น เปิดจุดเฉพาะจุดที่มีโอกาสจะเจาะได้นะ เราจะเน้นลงให้ถึงชั้นที่ มีของก่อนนะครับแล้วค่อยเน้นการขุด เจอแล้ว เจออีกแล้วครับ ตอนนี้ชั้นไหนวะ อ๋อติดเดี๋ยวไม่เป็นไร สมุนไพรกินได้นะเนี่ย โอเคตรงนี้ตันแล้ว ลงอึ๊บ ตอนนี้ชั้น6เอง โอ้ เอได้แร่อะไรมั่งอันนี้อะไรอะโทปัสอ๋อ เริ่มเหนื่อยแล้วเอากินอะไรหน่อย โอ้โหขึ้นปูดปูดเลย โอเค ครับผมก็มาถึงชั้น10แล้วนะครับก็เป็นชั้นที่มีโอกาสที่จะเจอเพชร ก็ระหว่างทางก็เจอแร่หลายอย่างเลยครับแต่ว่าเสบียงก็ยังไม่ค่อยลดเลยแต่ไม่เป็นไรเสบียงตุนไว้ ก็น่าจะพอกินนั่นแหละครับ โอเคต่อไปนี่คือการ ขุดหาแร่เพชรล้วนๆ ทุบมันทุกหินนี่แหละ เจอแล้วครับโอ้เจอง่ายกว่าที่คิดนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอ ฟาร์มแร่ซะเลย เพราะว่าแร่แถวนี้ก็น่าจะมี มูลค่าดีนะถ้าเป็นพวกแร่หายาก เอานี่ละกันผมจะลงจนกว่าจะเหนื่อยนั่นแหละ เต็มของเต็มแล้วครับโอเคงั้นกลับกันแล้วกันเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วได้ของที่ต้องการแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวท่านนายกมาแล้วก็เอาเพชรให้เขานะครับ โอ้เสบียงยังเหลือเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็เก็บไว้คราวหน้านะครับเพราะผมจะไปหาแร่อาตามันไท ซึ่งต้องไปลงเหมืองปกตินะครับ ซึ่งก็ต้องลงไปถึงชั้น10น่ะก็เสบียงขนาดนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละนะ งั้นแร่อื่นขายให้หมด เก็บเพชรเอาไว้ให้ท่านนายก ครับก็ระหว่างรอก็ต้องรอทุ่มหนึ่งนะครับกว่าท่านนายกจะมานะครับเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว ฮะ ดูเหมือนท่านนายกจะมาแล้วเดี๋ยวขอเก็บ เอ๊ะอย่าเพิ่งเอาของขึ้นเดี๋ยวลองคุยกับท่านนายกหน่อยนะท่านนายกมาแล้ว ท่านครับผมมีเพชรมาให้ท่านแล้ว ครับ ใช่แล้วละ หาได้เยี่ยมมาก เดี๋ยวฉันก็จะเอากลับไปหาเพื่อนบ้านที่ฉันทำพังนะ ขอบคุณนะสำหรับ ไอ้นี่ได้รางวัลมาโอ้ เป็นท่อนไม้ทองคำนะครับ หายากมาก แต่ก็อย่าเอาไปใช้นะ <laughs> อย่าเอาไปใช้ ไว้นะ ใช้ในฟาร์มนะเก็บไว้ น่าจะเป็น จะโดนฝนแล้วไม่เป็นอะไรนะ โอเคครับผมก็ทำ quest ของ ท่านนายกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขอดูค่าความสัมพันธ์ท่านนายกหน่อยสิ อ๋อได้7ครับอีก1ก็จะได้8แล้วแต่ก็เป็น quest ที่ทำให้ท่านนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ได้ภารกิจมาโดยไม่ได้ตั้งตัวนะเพราะตอนแรกผมคิดว่าแค่จะให้ของขวัญวันเกิดน้องเจเฉยๆ ก็ดันมาได้ quest ไอ้ท่านนายกพอดี ก็ดีเลยครับก็เผื่อจะได้ item พิเศษมาแล้วก็ได้ค่าความสัมพันธ์ของท่านนายกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเอาละครับเมื่อหมดเวลาต้องขอลาไปกันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ